ลูกหลานทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับบรรดาท่านทั้งหลายวาระหนึ่ง ก็คงมาในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิต เป็นอันว่าในวันก่อน มาจบลงในฐานะที่มโหสถบัณฑิต วางแผนซ้อนกลท่านเกวัตในเรื่องของธรรมยุทธ์ สำหรับวันนี้ก็จะขอต่อไปเลย หวังว่าท่านทั้งหลายยังคงจำเรื่องได้ เป็นอันว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัต และพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระนคร ร้อยเอ็ดองค์นะ ได้ทอดพระเนตรเห็นเกวัตน้อมกายลงกราบแทบเท้ามโหสถ ก็ทรงแน่พระทัยว่าเกวัตไหวมโหสถจึงเป็นการแพ้ ทรงกลัวว่ามโหสถจะไม่ไว้ชีวิต หมายความหมายความว่าเมื่อแพ้แล้วนี่มโหสถอาจจะฆ่าพระองค์เสียก็ได้ ต่างองค์ต่างก็ขึ้นม้าเทียมหนีไปเมืองปัญจาลนครเปิดเลยเห็นไหม เอากันแค่นั้นเห็นท่าสู้กันไม่ได้ก็หนี สำหรับกองทัพ ที่มาด้วยเห็นพระราชาหนีก็วิ่งกระจายกระจายกันไปสมัยก่อนในกำลังใจมันอยู่ที่ผู้นำ ถึงแม้ว่าเวลานี้ก็เหมือนกันประเทศไทยเรา เห็นว่าในสมัยที่พระนเรศวรมหาราชทรงกู้ชาติ ก็ใช้กำลังของนายทัพใหญ่คือพระนเรศวรมหาราช กับท่านเอกาทศรสสององค์ด้วยกัน เป็นผู้มีกำลังใจเข้มแข็ง นำกองทัพเข้าตีด้วยพระองค์เอง คนไทยทุกคนจึงไม่กลัวตาย แล้วก็มาสมัยที่พระเจ้าตากสินมหาราชทรงกู้ชาติก็เช่นเดียวกัน ก็มีพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สมเด็จกรมพระราชวังบวร ทั้งสามพระองค์นี้เป็นผู้นำไทยคนไทยแล้วนี่ลูกหลานที่รัก ถ้าหัวหน้าไม่ขี้ขลาด แสดงความเก่งกล้าแสดงความสามารถให้ปรากฏ เป็นว่าหัวหน้าบอกเอ้าเป็นไงก็เป็นกันมาไฟกันตายเป็นตายคำว่าตายเป็นเรื่องเล็ก มันมีความสำคัญว่าเราเกิดมาเราก็ต้องตาย ถ้าเราจะตายก็ต้องตายแบบนักสู้ไม่ใช่ไปยอมงอกอกับเขา เพียงเท่านี้นะลูกหลานที่รัก คนไทยทั้งชาติ ที่มีความหวังดีต่อชาติคือคนที่ไม่ได้ขายชาติ และไม่มุ่งทำลายชาติเขาจะพร้อมเพรียงกันทันที ตัวอย่างสมัยที่เรารบกับอินโดจีนสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นกำลังอาวุธของเราก็สู้เขาไม่ได้ เป็นอันว่าอาวุธทุกอย่างเราสู้เขาไม่ได้หมด และแม้แต่แผนที่การเดินทัพของเราก็ไม่พร้อม แต่ถ้าว่าสมัยนั้น คนดีของเรามีอยู่ คือท่านจอมพลแปลกและจอมพล หลวงพิบูลสงคราม แล้วก็มีพันเอกพิเศษก็หมายความตั้งเป็นพระเอกเฉยๆหลวงวิจิตรวาทการ แล้วก็มีหลายท่านช่วยกันให้กำลังใจกับประชาชนคนไทยทั้งชาติ ตอนนั้นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนแก่พร้อมรบด้วยกันหมด ทั้งแนวหน้าและแนวหลังพร้อมกันที่จะพึงทำฉะนั้นกำลังข้าศึกที่มีอาวุธดีกว่า และก็มีแผนที่การเดินทัพดีกว่า เขาเป็นเมืองแม่ในการรบ เราจึงได้รบชนะ เรามีแต่รุกไม่มีไม่มีถอย นี่กำลังใจมันอยู่ที่หัวหน้าแต่ว่าการที่กองทัพของประเทศไทยเรา ต้องเสียแก่ข้าศึกทั้งสองสองครั้งคือสมัยกรุงศรีอยุธยาโน่น ก็เป็นเพราะคนไทยขายชาติ ไอ้คนภายในที่ถือว่าเป็นคนมีปัญญาเป็นคนดี จะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างโน้น เขาทำมาอย่างนี้ก็ไม่ดีต้องเป็นอย่างนั้นก็ทำอย่างนั้นก็ไม่ดีต้องเป็นอย่างโน้น แต่ว่าไอ้ถึงเวลาตัวเองทำก็ชาติบ้านเมืองชิบหายหมด ไอ้คนคิดคดทรยศแบบนี้ที่มันยังอยู่ในประเทศเมื่อไรกองประเทศของประเทศไทยจะหาความสุขไม่ได้ ฉะนั้นมาสมัยหนึ่งเขาได้จัดการประหารกันวิธีประหารเนี่ยเขาไม่ได้ประหารในที่ลับๆอย่างไปยิงกันในบางขวางในหลวงพ่อหลวงปู่ให้ยิงสักสิบล้านคน ไม่มีใครเข็ดหรอก สมัยก่อนก่อนนี้เขาจะยิงเขาตะเวนบกเจ็ดวันตะเวนน้ำเจ็ดวันประกาศความเกิดกล้องให้ประชาชนทราบและคนไปดูกัน ในการตัดคอก็ตัดกลางตัวชุมชนให้คนเห็นเมื่อเกิดความบาดเสียว อย่างสมัยจอมพลสฤษดิ์ท่านก็ยิงคนไม่กี่คน แต่ใครทำความผิดที่ไหนยิงที่นั่นความหวาดเสียวไม่เกิดขึ้นเขาก็เข็ดขยาด แต่มารุ่นหลังนี่ไปฆ่ากันในบางขวางนี่หลวงปู่บอกให้ฆ่าสักสิบล้านคน ไอ้เรื่องร้ายต่างๆมันไม่ลดตัว ถ้าหากว่าจะยิงกันจริงๆแล้วก็ทำผิดที่ไหนยิงที่นั่นนั่นแหละมันถึงจะเหมาะ นี่การเป็นพระไม่ได้ยุให้เขายิงนี่หมายความว่าถ้าเขาจะยิงกันนะ ที่หาว่าเป็นพระยุให้ยิงนะไม่ใช่ เรื่องเขาจะต้องฆ่ากันจริงๆแล้ว เราจะได้ฆ่าคนไทยน้อยไม่งั้นคนไทยของเรามันจะตายไปมาก และลูกหลานก็ยังดูเวลานี้มีใครบ้าง ที่ทัดทานการปกครอง ไอ้เรื่องเวทลัทธิการปกครองในหนังสือที่เขียนนั้นไม่สำคัญ รัฐธรรมนูญจะเขียนยังไงนโยบายรัฐบาลจะเขียนยังไง กฎหมายจะเขียนยังไงไม่สำคัญ มันสำคัญที่คน ถ้าคนดีสักอย่างเดียวทุกอย่างมันก็ดีหมด รัฐธรรมนูญเขียนดี กฎหมายเขียนดี นโยบายรัฐบาลเขียนดีแต่ว่าคนประพฤติปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ไม่ปฏิบัติตามนโยบายไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย บอกคนอื่นจงอย่าโกงนะฉันโกงได้แต่ผู้เดียว นี่ที่อย่างนี้ที่จะไปให้เขียนยังไงไงมันก็ดีไม่ได้มันอยู่ที่มีความสำคัญว่า ผู้บริหารประเทศหรือผู้รับราชการ เป็นคนเสียสละหรือว่าเป็นคนมักได้ เราก็มาคุยกันต่อไป ว่าทหารของมโหสถต่างก็ส่งเสียงโห่ร้อง ว่าชาวปัญจาลนครหนีไปแล้ว ดีใจชัยโยกันใหญ่ มโหสถเห็นนั้นก็สั่งให้กลับเข้าสู่พระนคร โดยไม่ได้ให้ทหารติดตามกองทัพของพระเจ้าจุลนีไป อันนี้เป็นอุบายซ้อนกลของมโหสถ ฟังให้ดีนะลูกหลานนะ ฟังเรื่องของมโหสถแล้วก็จำจำเอาไปคิด จะได้มีปัญญาอย่างมโหสถ จะบอกว่าไอ้นั่นมันเรื่องล้าสมัยนานมาแล้วเราก็มาดัดแปลงแก้ไขได้ สมัยก่อนเราใช้ล้อเราใช้เลื่อนเราใช้เกวียน เวลานี้เขาใช้รถเราก็มาใช้รถได้ ไอ้ความคิดความอ่านมันไม่ต่างกันมันอยู่ที่ปัญญา สมัยหนึ่งใช้รถมาสมัยนี้ใช้ล้อ ถ้าเราเรียนอขอโทษมาสมัยก่อนใช้เกวียนเวลานี้ใช้รถ เมื่อมันถึงเวลาสมัยใช้รถเราก็ใช้รถเอาปัญญาในการใช้เกวียนมาใช้ได้ แล้วก็เรื่องจะอธิบายจะยุ่ง เป็นนั้นว่ากองทัพพระเจ้าจุลนีหนีไปได้ประมาณสามโยชน์โยชน์หนึ่งสี่ร้อยเส้น ท่านเกวัตควบม้าไปทันกองทัพ เช็ดเลือดที่หน้าผากที่มโหสถจับกระแทกลงพื้นจนหมดแล้ว จึงได้กราบทูลว่าท่านทั้งหลาย เราไม่ได้ไหว้มโหสถ เราถูกมโหสถเอาแก้วมณีลวงเรา ทำทีว่าเหมือนจะให้เรา แต่ก็ทำให้แก้วมณีตกลง ฉะนั้นเราจึงได้ก้มลงไปเก็บแก้วมณี แต่แก้วมณีก็ได้หายไปเสียแล้วเราจึงก้มหาเฉยๆอยู่ เราไม่ได้ไหว้มโหสถท่านทั้งหลายอย่าเชื่อคนอื่น จงเชื่อข้าพเจ้าขอให้พวกเรารวมตัวกลับไปอีกที อีกครั้งนี้ตีมันให้พังไปเลยฆ่ามันให้หมดแม้แต่มโหสถก็จะมาไว้น่ะเจ้าโมโหแล้ว บรรดาทหารข้าพเจ้าจุลนีเชื่อถ้อยคำของท่านเกวัต จึงได้เปล่งเสียงเปล่งใสเสียงชัยโยโห่ร้องรวมกันนะเพื่อจะกลับเข้าที่ตั้งค่ายตามเดิม แต่เมื่อได้รับสั่งจากพระเจ้าจุลนีให้กลับที่ไปที่ตั้งค่าย กองทัพก็เคลื่อนขบวนกลับไปหมายจะชิงมิถิลามหานครให้ได้จะตีให้แตกให้ได้ เมื่อถึงที่ตั้งค่ายทหารเรียงรายรอบเมืองมิถิลามหานครแล้วตามแบบเดิม พระเจ้าจุลนีได้สั่งถามถามเกวัตว่าอาจารย์ เราจะทำยังไงต่อไปจึงจะเข้าไปในเมืองได้ ไอ้เมืองเรานี่มันมีอาจารย์ห่วยๆแบบนี้มาหรือเปล่านะ เวลาคนอื่นเขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็ติโน่นตินี่ตินี่ตินั่นโอโตวิเศษ แต่ว่าเวลาที่ตัวทำเองบ้านเมืองย่อยยับไอ้คนประเภทนี้มันมีในเมืองไทยมาหรือเปล่าลูกหลานที่รัก ถ้ามีแล้วก็จำไว้นะถ้าคนที่มีลีลาอย่างนั้นเกิดขึ้นจงอย่าคบ และลูกหลานที่รักจงอย่าทำตนเช่นนั้นต่อไปลูกหลานทุกคนที่ฟังอยู่เวลานี้จะเป็นผู้บริหารประเทศ แล้วก็ข้าราชการเลวๆที่โกงที่กินข่มเหงชาวบ้าน ลูกหลานเห็นว่าเขาเลวจงอย่าเอาความเลวมาเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติตามเขา ไม่เช่นนั้นลูกหลานทุกคนจะกลายเป็นคนเลวไปด้วย เป็นนั้นว่าเล่าเรื่องต่อไปท่านเกวัตปุโรหิตกราบทูลว่าขอเดชะ มีวิธีหนึ่งคือให้ทหารยึดประตูไว้ทุกด้าน ไม่ให้คนในเมืองออกมาข้างนอกนี่ ถ้าทำอย่างนี้ในหลายวันเข้าคนข้างนอกก็จะลำบากหมด แล้วก็คนข้างนอกก็หมดกำลังใจ เขาเข้ามาได้ออกไปได้ช่วยเหลือได้คราวนี้เราจะเข้าโจมตีได้โดยง่ายอ่าเป็นวิธีใหม่ พระราชาทรงเห็นชอบในความคิดของเกวัตปุโรหิต แต่ความจริงเขาก็คิดเก่งแต่ว่ามันเก่งเท่าไม่ไม่เท่ามโหสถ จึงสั่งให้ทหารเข้าคุมประตูทุกด้านห้ามคนในออกห้ามคนนอกเข้าเห็นไหม มโหสถทราบความคิดนั้นจากราชบุรุษจารบุรุษ เป็นแนวที่ห้า ที่เขาเป็นเป็นมหาดเล็กใกล้ๆพระองค์เขาทำดีนะ ไอ้คนเลวนี่เขาทำดี จะไปอยู่ที่ไหนดูมันว่าเขาจะทำเป็นคนของบุคคลนั้นทำเพื่อชาติศาสนามหากษัตริย์ แม้แต่ในวัดในวาเวลานี้ก็มี ในวัดหลวงปู่เองยังมีเลย เขามาอยู่กันบ่อยๆทำท่าทางดี บางทีก็มีความเคารพนอบนอบแต่เผลอไม่ได้พระเจ้าหายหมด ฉะนั้นที่วัดหลวงปู่จึงไม่ยอมเผลอแต่ก็สักวันหนึ่งเราอาจจะพลาดท่าเขาก็ได้ แต่ก็คิดว่าถ้าสมบัติส่วนกลาง คนทุกคนจะรักษาด้วยชีวิตเหมือนกับรักษาประเทศ ถ้าสมบัติส่วนกลางต่างคนต่างถือว่าไม่ใช่ของเราเมินเฉยไม่ช้าหรอกใจมันก็จะยาวไปถึงว่าประเทศชาติไม่ใช่ของเราเนี่ย ในที่สุดเราก็จะเป็นขี้ข้าเขาหมด ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานทุกคนจงคิดว่าสมบัติส่วนกลางนั้นเป็นสมบัติของเรา ของที่ว่าเป็นของทางราชการก็คือเป็นของภาษีอากรที่เงินที่เราเสียไปเป็นของพ่อของแม่ของเรา เป็นของที่พวกเราทำขึ้นฉะนั้นทุกสิ่ง จะเป็นวัตถุก็ดีแม้แต่ผืนแผ่นดินก็ดีทุกตาตารางนิ้วที่เรานั่งนอนยืนเดินกันอยู่นี่ อย่าลืมว่าเราเดินอยู่บนร่างกายและชีวิตและเลือดเนื้อของปู่ย่าตายายของเราต้นตระกูล ที่ท่านหามันได้ด้วยชีวิต ร่างกายก็ต้องต้องทับถมพื้นแผ่นดินที่เราเราเราเดินอยู่นี่มันสูงขึ้นมาเท่าไหร่ เพราะว่าท่านเอาชีวิตและร่างกายท่านแลกสมบัติให้เราไว้ฉะนั้น ฉะนั้นผืนแผ่นดินของไทยทุกเขตทุกตาตารางนิ้วจึงถือว่าเป็นร่างกายของปู่ย่าตายายของเรา เราจงอย่ายอมให้ข้าศึกล่วงล้ำเข้ามาแม้แต่หนึ่งตาตารางเซน ถ้าล่วงล้ำเข้ามาอะไรนั่นเราจะต้องยอมตายกันทั้งชาติ นี่ว่าตามแบบฉบับที่เขาว่ากันมานะ แต่หลวงปู่เป็นพระไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นขอให้เราสามัคคีกันไว้ ถ้าเราสามัคคีกลมเกลียวกันไว้ข้าศึกทำอันตรายไม่ได้ เราคุยกันต่อไปถ้าจากนั้นจาระบุรุษของนมาของ มโหสถ ที่มีไว้กับพระเจ้าพระจุลนีพรหมทัต จึงได้คิดอุบายที่จะขับไล่กองทัพปัญจาลนครให้แตกไปโดยไว เห็นไหม นี่เขาไม่รอแต่คำรับสั่งเฉยๆเขามีปัญญา แต่ขืนปล่อยให้ล้อมอยู่ทุกด้านนายเข้าก็จะเดือดร้อน มโหสถจึงแจ้งอุบายแก่พราหมณ์คนหนึ่ง ซึ่งพอจะเชื่อถือไว้ใจได้ทั้งที่เป็นคนฉลาด ชื่อว่าอนุเกวัต เกวัตเหมือนกันนะ แต่อนุนี่แปลว่าน้อยเกวัตเล็ก เมื่ออยู่สองต่อสองกับอนุเกวัต ท่านมโหสถที่นี้พูดว่าท่านอาจารย์ เพื่อเห็นแก่พระนครของชนะแล้วก็แล้วก็ประชากรของประเทศ ซึ่งกำลังจะถูกกองทัพปัญจาลนครล้อมประตูไว้ทุกด้าน ทำให้เป็นที่เดือดร้อนกับชาวเมือง เพื่อปลดเปลื้องความเดือดร้อนนี้ข้าพเจ้าใคร่จะขอร้องท่านอาจารย์ ช่วยทำการสักอย่างหนึ่งหวังว่าท่านอาจารย์คงไม่ขัดข้อง ท่านอนุเกวัตจึงได้ถามว่าท่านบัณฑิต ท่านจะให้ข้าพเจ้าทำอะไร จะทำอะไรโปรดบอกจะทำทุกอย่างถ้าเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวประเทศของเรา ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำตามด้วยความยินดีแม้น่าชื่นใจ ธรรมสดจึงกล่าวว่าขอบคุณท่านอาจารย์มาก แล้วก็บอกอุบายที่จะดำเนินการในขั้นเป็นขั้นขั้นไปแก่อนุเกวัตตลอด นี่เป็นความเป็นความลับ ท่านอนุเกวัตรับธรรมอุบายของมโหสถแล้วมโหสถจึงพูดว่าท่านอาจารย์ ท่านจะทนเจ็บเอาหน่อยได้ไหม ถ้าจะมีการรุนแรงอะไรกันไปบ้างแล้วก็ขออภัยนะ ท่านี้เราทำกันเพื่อชาติ เป็นว่าท่านเกวัตบอกตกลงมันจะเจ็บแล้วก็ขั้นตายยังทำได้ถ้าตายเพื่อชาติทำได้ ตายเพื่อคนสี่สิบสี่ล้านคน ตายเพื่อชาติ ตายเพื่อกษัตริย์ตายเพื่อศาสนา ถ้าจะตายเป็นเพียงคนเดียวแต่ขอให้คนสี่สิบสี่ล้านคนมีความสุขพร้อมจะตาย นี่มันต้องอย่างนี้ เป็นอนุว่ามันต้องอย่างนี้ ถ้าท่านยังตอบว่าท่านบัณฑิตชีวิตข้าพเจ้าก็ยินดีจะสละได้ไหม จะว่าแต่เจ็บนิดเดียวแม้จะตายยังสละ แต่ขอฝากคนในครอบครัวข้าพเจ้าอย่าให้ลำบากเดือดร้อนก็แล้วกัน ท่านมโหสถก็รับอุปการะครอบครัวของท่านอนุเกวัตทุกอย่างเพราะไม่เป็นไรอาจารย์ ถ้าท่านอาจารย์จะต้องเป็นอะไรไปก็คนในครอบครัวของท่านกระผมรับจะอุปการะทุกอย่าง จะให้มีความสุข เรื่องกินเรื่องนอนไม่เดือดร้อนแต่ถ้าตังที่จะใช้ให้เปล่าก็ไม่รู้ ไม่ว่ารักกันแน่นหนาคนยมโหสถพูดอะไรใครเขาก็เชื่อเพราะทรัพย์สินมีมาก เป็นอันว่ามโหสถรับอุปการะครอบครัวอนุเกวัตเยี่ยงอนุเกวัตที่เริ่ม เริ่มทันอย่างที่ท่านอนุเกวัตขอ แล้วก็เริ่มอุบายตามแผน วันหนึ่งขณะที่กองทหารรักษาการของกรุงมิถิลาเผลอ นะ ท่านอนุเกวัตก็ปีนขึ้นไปบนกำแพงเมือง แล้วก็หันหน้าไปทางกองทัพของบัญจาลนครตะโกนขึ้นว่าท่านทั้งหลาย จงมารับของกิน มีขนมปลาเนื้อ โอ้เยอะแยะ ทางนี้มีเยอะ จงกินให้อิ่มหนำสำราญเถิด ไม่ช้าก็จะตีมิถิลานครได้แล้ว เมื่อตีได้แล้วจงจับพระเจ้าวิเทหราชและมโหสถ นั้นในปัญจาลนครนี้ จับแล้วจงฝัดสับฟันเป็นท่อนๆให้ตายแบบทรมานที่สุดนะ พูดแล้วก็โยนขนมบ้างปลาบ้างเนื้อบ้างไปให้ทหารปัญจาลนคร โดยรอบทุกด้าน ทหารฝ่ายรักษาฝ่ายฝ่ายทหารรักษาการฝ่ายมิถิลานคร ที่ไม่รู้หมายผู้หมายนี่เป็นความลับ พอได้ยินอนุเกวัตพูดอย่างนั้นต่างก็กลัวขึ้นไปจับ อนุเกวัตก็หนี หนีไปทางที่ทหารที่รู้หมายเพียงสองสามคนรู้กันไม่กี่คนนะเป็นความลับจริงๆทหารยังจับตัวอนุเกวัตทุบตี ด้วยซีกไม้ไผ่ แทนที่จะค้อนตีเนี่ยเอาไม้ไผ่ตีเพราะรู้กัน ให้กองทัพพระเจ้าจุลนีเห็นรอยที่ตีปรากฏหลังอนุเกวัตเล็กน้อย ตีเป็นวิธีแต่ว่าตีให้มันเป็นรอยแผลเล็กๆแล้วก็ดึงเสื้อผ้าขาดเป็นริ้วเป็นรอยแล้ว ก็จับอนุเกวัตใส่แสลบเอาเชือกผูกโรยหย่อนลงไปข้างนอก ไม่นี่ถ้าทำจริงๆมันต้องจับเวียงไว้ให้มันตายโหงเลยแต่ว่านี่เป็นอุบาย แต่ว่าถึงแม้จะเป็นอุบายตื้นๆบางทีข้าศึกก็นึกไม่ถึงเหมือนกัน ใช่ไหม ให้เชือกผูกโรยหย่อนลงไปข้างนอกกำแพงเมืองพร้อมกับคุกคามว่าไอ้คนทำลายชาติใช่ไหม เพราะว่าไอ้เท่า ไอ้เท่าเจ้าเล่ห์ไอ้คนทำลายชาติ ทำลายพระมหากษัตริย์ผู้มีคุณชุบเลี้ยงเมืองมา นะ ไป พุทธมึงไปปลนเปลือข้าศึก ว่าแย่ข้าศึกมาโจมตีบ้านเกิดเมืองนอนของเมือง มึงจงไปอยู่กับกองทัพของข้าศึกพระเจ้าจุลีธรรมทัตนั้นมึงจะมาอยู่ที่นี่ นี่ความจริงที่เรื่องจริงๆแล้วมันต้องตีทิ้งเลย แต่ในเรื่องมันไม่จริง ถ้าคำว่าไม่จริงก็หมายความมันเป็นเรื่องอุบาย เมื่ออนุเกวัตถูกใส่เส้นแหลกหย่อนลงไปแล้วทหารของพระเจ้าจุลนีต่างก็พากันสงสาร เขาเข้าใจว่าอนุเกวัตถูก ทหารทรมานจริงๆจึงช่วยกันนำเอาจากเสียออกจากเส้นแหลกนำไปถวายพระเจ้าจุลนี กราบทูลเรื่องราวให้ทรงทราบ พระเจ้าจุลนีจึงได้ตรัสถามว่าท่านชื่ออะไร มีความผิดสถานใด จึงถูกโยนมาวางที่นี่ ถ้าอนุเกวัตก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าชื่ออนุเกวัตแหมมันเกเหมือนกันของเขาก็มีเกวัตอยู่แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าเคยดำรงตำแหน่งเป็นมหาอมาตย์ในราชสำนักของพระเจ้าวิเทหราช ต่อมามโหสถคิดกำเริบเสบสาร หวังจะครองตำแหน่งของข้าพระพุทธเจ้า จึงได้ทูลยุยงให้พระเจ้าวิเทหราชหาว่าข้าพระพุทธเจ้าคิดทรยศต่อแผ่นดิน ในที่สุดข้าพระพุทธเจ้าก็ถูกถอดยศ เป็นคนหาที่พึ่งไม่ได้มาเห็นมีโอกาสที่ดี ที่กองทัพของพระองค์มาล้อมนครไว้เช่นนี้ก็ดีใจ จึงได้นำของมีของกินนะมีขนมนมเนยปลาเนื้อเป็นต้นมาแจกจ่ายแก่กองทัพของพระองค์ เพื่อจะได้มีกำลังเข้าโจมตีของมิถิลามหานคร จับมโหสถคนร้ายตัดทิศะแต่ข้าพระพุทธเจ้าก็ถูกทหารของมิถิลานครจับได้ เขาทรมานข้าพระพุทธเจ้าต่างๆนานา ซึ่งทหารในกองทัพของพระองค์ก็ได้เห็นโดยตลอด ข้าพระพุทธเจ้าหมดที่พึ่ง จึงจะมาขออาศัยบารมีของพระองค์ปกเกล้าปกกระหม่อม เลี้ยงดูข้าพระพุทธเจ้าไว้สักคนหนึ่งเถิดพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าจะอาสาเป็นผู้นำทหารของพระองค์ เข้ายึดพระนครนี้ให้ได้ในเวลาเพียงเล็กน้อย แล้วข้าพระพุทธเจ้าเพราะว่าข้าพระพุทธเจ้ารู้ทางออกทางเข้าดีพระเจ้าค่ะแม่ตัวนี้ เวลานี้ในพระราชฐานของพระราชาก็ดี ในสำนักนายกรัฐมนตรีก็ดี และในหน่วยราชการก็ดีมีคนข้าศึกอย่างอนุเกวัตอยู่ในบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่ามีคนของข้าศึกอย่างคนของมโหสถที่อยู่กับพระเจ้าจุลนีหรือไม่เราไม่ทราบ ลูกหลานที่รักฟังแล้วก็จำนะ ว่าอุบายของข้าศึกมันลึกลับซับซ้อนมากอย่าเชื่อใครง่ายๆอาศัยเหตุผลเป็นสำคัญ พระเจ้าจุลนีทรงเชื่อสนิทในคำกราบทูลของอนุเกวัตที่ความจริงมันก็ไม่น่าจะเชื่อง่ายนะ และประกอบกับคำกราบทูลของทหารของพระองค์ที่ได้เห็นด้วยอ๋อว่าเขาเห็นมาเนี่ยมันยืนยันกัน ที่เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอดจนกระทั่งได้นำตัวกนุเกวัตเข้ามาเฝ้าทหารยืนยันว่าจริงพระเจ้าค่ะ ฝ่ายพระเจ้าจุลนีจึงได้ตั้งอนุเกวัตให้ควบคุมกองทัพ และพาหนะของพระองค์แน่ เอาละสิมาเหมาะแล้ว อนุเกวัตจึงได้เรียกประชุมกองทัพ แล้วก็ยืนขึ้นพูดอย่างสง่าว่าท่านทหารทั้งหลาย ขอให้พวกท่านจงปฏิบัติตามคำสั่งของข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าได้รับพระบรมราชโองการ ให้นำทหารของปัญจาลนครเข้าโจมตีกรุงมิถิลามหานคร ขอพวกท่านจงเตรียมพร้อมในบัดนี้โอ้โหเอากันแน่ดีนะ น่าก็จะพังใช่มั้ง และอนุเกวัตก็สอดใส่ดูทหารมิถิลามหานครดูพวกของตนนะ มองไปมองมาว่าไอ้พวกเราที่มันอยู่ในหมู่นี่มันมีหรือเปล่าเรียกขวาในซ้ายซ้ายในขวา หมายความว่าทหารกรุงมิถิลานครนครที่ตั้งกองรักษาการอยู่บนหอรบอ๋อเขาดูทหารข้างบนนะ ไม่ได้ดูพวกที่ดูดูข้างบน เมื่อเห็นทุกคนเตรียมการดีแล้วจึงสั่งให้กองทัพบุกไปทางด้านที่มีคูน้ำใหญ่หลงกลสิ ทหารกองหน้าก็ก็โจรลงไปในคูเสร็จ ถูกจระเข้ตัวใหญ่ที่เลี้ยงไว้ ในคูจำนวนมากกัดกินบาดเจ็บล้มตายไปไม่น้อยเอาละสิใครฆ่าใครกันล่ะ นี่แค่กลบายนิดเดียวเท่านี้นะ เวลานี้เราก็โดนหลวงปู่จะพูดไปก็ลำบาก เห็นกองทหารรักษาการที่อยู่บนหอรบก็ระดมยิงด้วยธนูไม่ขาดสาย กองหน้าล้มตายไปเกือบหมด ส่วนกองหลังไม่กล้าลงไปต่างก็ทยอยกันถอยกลับ เพราะกลัวจระเข้ โดยวิธีนี้เกวัตจะชนะได้แบบไหนบรรดาลูกรักลูกหลานที่รักทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโดยทั่วหน้าสวัสดี